สวัสดีครับผมธารา อสังหาปราจีนครับวันนี้จะพาลูกค้าทุกท่านครับเข้าไปชม บ้านสวนใกล้ชิดวิวเขา พื้นที่ตำบลเนินหอมครับอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี อยู่ใกล้สถาบัน เทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือวิทยาเขตปราจีนบุรีครับ เราขับไปอีกประมาณ3 กิโลเมตรครับถึงแปลงของเรา ทางหลวงหมายเลข3077ครับจะเป็นเส้นทางลัดไป อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาครับ ผ่านเขาใหญ่ แปลงของเราจะห่างด่านเขาใหญ่ประมาณ6 กิโลเมตรเท่านั้น โซนนี้จะเป็นกรีนโซนครับโซนธรรมชาติ ห่างไกลมลพิษห่างไกล อุตสาหกรรมครับ มีคาเฟ่มีรีสอร์ทนะฮะริมข้างทาง ปราจีนบุรีครับเป็นเมืองอุตสาหกรรมแล้วก็เป็นเมืองท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ
อีก200 เมตรคุณจะถึงจุดหมาย
ครับตอนนี้ธาราก็มาถึงบ้านสวนที่ต้องการที่จะนำเสนอแล้วนะครับพื้นที่ตำบลเนินหอม ครับตอนนี้ธาราก็มาถึงแปลงที่ต้องการที่จะนำเสนอแล้วนะครับพื้นที่ตำบลเนินหอมอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี เป็นบ้านสวนครับวิวเขารอบด้าน ที่เรามองเห็นอยู่ตรงนั้นครับก็คือเขาอีโต้ครับ แปลงนี้ออกแบบนะฮะมี บ้านนะฮะทั้งหมด4หลังนะครับแล้วก็เป็นห้องครัวแยกต่างหาก เดี๋ยวธาราพาทุกท่านเดินชมสภาพแวดล้อมครับเนื้อที่1 ไร่ 23 ตารางวา นะใจกลางหุบเขาเลยนะฮะตรงนี้ บรรยากาศโอโซนที่สุดมีเพื่อนบ้านครับไม่เปลี่ยว 1 ไร่ 23 ตารางวาโฉนดครุฑแดงนส4จครับ เจ้าของนะครับ พัฒนาไว้นะฮะเป็นสไตล์ โคกหนองนาก็ริมขอบบ่อปลูกผักสวนครัวครับ เริ่มออกผลผลิตแล้วนะตรงนี้ครับ มีพื้นที่ว่างครับสามารถปลูกได้ครับนี่ครับผักกาด นะผัก กะเพราโหระพาพริกมะเขือพวกนี้ครับ
อาทิตย์จะเรียน กินแต่เย็นครับ
ตรงนี้จะเป็น อันนี้อาจารย์ออกแบบเป็น
ครัว
ครัวนะครับแยกต่างหากเลยนะฮะครัว กลางน้ำ
ใช่ครัวกลางนา
ครัวกลางนานะครับ
หน้าฤดูทำนาอาจารย์ก็จะดำนาตรงข้างล่าง
อ๋อ
มัน ลึกแค่30 เซน
ครับ
แต่ในนาเนี่ยตอนนี้ปล่อยปลาไปก่อน
อันนี้เป็นปล่อยปลา
ครับผม
แต่ถ้าทำนาก็สูบถ้ามีเครื่องสูบน้ำแล้วก็สูบออกทำหว่านข้าวได้
ซื้อก้าเข้ามาดำ
อ๋อซื้อกา
ซื้อก้าสูง30 เซนมาดำได้เลย
อยู่แบบสไตล์แบบ บ้านสวน
ครับผม
โอ้อากาศดีนะฮะ
คนที่จะดูแลต่อก็เป็นโฮมสเตย์ต่อก็ได้เนาะ
เป็นโฮมสเตย์
อือฮึทำเป็นโฮมสเตย์ต่อได้เลยครับผม
ครับ โฮมสเตย์หรือว่าเป็น ครอบครัว
ครอบครัว
ใหญ่ๆเนาะแยกกันอยู่คนละหลังคนละหลังเลย
ครับผม คนละหลังใช่ครับ
นะฮะ background นี้เขา อีโต้
ครับผมอันนั้นเขามดแดง
เขามดแดงฝั่งนี้
นู้นฝั่งเขาใหญ่
ครับฝั่งนี้เขาใหญ่
นู้นฝั่งเขาเขียว
อ๋อ อันนี้ฝั่งเขาเขียว
ฐานทัพอากาศอยู่ฝั่งนู้น ห่างจากด่านเขาใหญ่3 กิโล
ครับห่างด่านเขาใหญ่นะฮะไปเที่ยวเขาใหญ่
ขึ้นเขาใหญ่
ขึ้นเขาใหญ่3 กิโล
ห่างจากเซเว่นก็3 กิโลเหมือนกัน แต่ห่างจากมหาลัยประมาณ2 กิโล การหมุนทางอันนี้ให้รับลมทางหน้าหนาว รับลมทางเหนือ
ทางเหนือหลังนี้รับลมทางเหนือ
แม่ครับผมหลังนี้รับลมหนาว รับลมทางเหนือ ส่วนหลังนั้นรับลมตะวันตกคือลมฝน
ครับ
อันนี้ก็รับลมทางเหนือ
ทางเหนือ
ห้องครัวนี่หน้าฝนจะบ่เปียกเพราะว่าหน้าฝนมันจะมาทางนี้
อืม
แม่นครับผม เพราะว่าครัว เฮามันมี แนวอยู่แนวกินกับบ่ให้ฝนอย่าให้มันถึงน้ำถึงฝน
ครับ
นี่ผักนี่ก็ยังปลูกไว้
ผักพาย
ผักพาย กินดีดีหนึ่งเสียปลาแซ่บแซ่บ
ครับ หนึ่งใส่ปลา
แม่ครับผม
ผักบุ้ง ผักกระเฉดบัว
แม่ครับ
โอ้มีแต่ของกิน
บัวแดง
นี่ บัวแดง ผักบุ้งนี่กินตำบักหุ่งแซ่บเลยครับนี่
แม่ครับผมกรอบพร้อมประกอบห้องหูที่ไปที่มาบ่ต้องย่านในเรื่องของสารพิษ
พัด ครับ สารเคมี
แม่นครับผม มันบัว
เก็บไปผัดใส่น้ำมันหอยนะครับ
แม่นครับผมก็ไปแดกกินกับอันนั้นกินกับอันน้ำพริกกะปิ
ครับ ตรงนี้เป็นที่นา นาด้วยใช่ไหมครับ
หน้าเก่าครับผม
นา
หน้าไหนก็สิดับหน้าใส่
นี้เป็นห้องพระ
เอาถ้าลูกค้าซื้อปุ๊บเนี่ยตัวนี้ก็กลายเป็น เนี่ยตัวนี้ก็ตั้งโต๊ะกับข้าวได้
ครับ
ตัวนั้นก็เป็นลานคาราโอเกะไป
เปลี่ยนแนวเลยใช่ไหมครับ
เปลี่ยนแนวเปลี่ยนจากห้องพระไปเป็นอย่างอื่นได้หมด
อย่างอื่นถ้าเกิดว่า สายที่ว่ามาไม่ใช่
แคมปิ้งแบบสายท่องบันเทิง
สายบันเทิงครับแต่ถ้าเป็นสายพระก็เป็นห้องพระต่อเลย
แม่เขาจะ เอาเป็นห้องพระต่อไปเลย แม่น
มีระเบียง
แม่นครับผมได้เบียงรอบ3ด้าน
นั่งชมวิวตรงนี้งามมาก
แม่นครับผม
นี่ร่มเย็นดีครับ
อันนี้เป็นร้านแคมปิ้ง
อ๋อลานแคมปิ้ง
คุณปลูกหญ้าได้เลย
ออกแบบไว้
มาจะรับแคมปิ้ง
ครับผม
ปิ้งย่างนั่ง
นะ
กางเต็นท์
กางเต็นท์ข้างบนก็ อีก
แม่นครับผมมื้อนี้ก็ นั่งเล่นพักผ่อนได้กินกาแฟได้
ครับ แคมปิ้งวงใหญ่ๆ
แม่นครับผมถ้าอาจจะหาอาจารย์ไฟมาจากจะติดสปอตไลท์มื้อนี้ให้เลย
ไฟ
สปอตไลท์ว่าจะส่องสนามให้
สองสนามครับ
แม่น
นี่กาแฟลงน้ำแล้ว <laughs> นี่ดีไซน์เป็นระเบียงรอบเลยเนาะ
แม่นครับผม
สามด่าน
แม่นครับ
นี่กางมุ้งนอนตรงนี้ก็ได้ เย็นๆโล่งๆโปร่งๆเพื่อนบ้านเยอะแยะเลยครับ
แม่นครับผม
นี่ ว้า วิวเขารอบด้าน
มันหนาอยู่เด้ มองนี่เป็นการแบบที่จะบ่มีหมองผิดพลาดเลย เพราะอาจารย์เคยผิดพลาดจากบ้านหลังเก่า
อ๋อ
ในเรื่องของการพัดปรับปรุงพื้นที่แต่น่ะบ้านมีความรู้
ครับผม
เต้เต้ทำไมไม่ลงคลองลึกๆนู่นเต้เต้มาลงทำไมตรงนี้
คลองไส้ไก่รอบ
ครับ
แปลง
แมงครับผม
ลึก1 เมตร
แมงครับผมโดยรอบ
1 เมตร มีปลาปล่อยปลาไว้หลายสายพันธุ์นะอาจารย์นะ
แมงครับผมมีปลาทับทิม
ครับทิมปลานิ่น
ปลานิลปลาดุก ปลาหมอปลากดเหลือง
กดเหลืองก็มี
ปลากดเหลือง400ตัว
โอ้
เอาที่เหลือจากตัวบุ
<laughs> แต่ตอนนี้บ้านไปสายแล้วครับเพราะว่าไอ้
บ้านมีน้ำ
ปลามีน้ำ
มา
ทาง ฝั่งนี้ก็เขามดแดง
เขาอีโต้เขามดแดง
เขาอีโต้นี่เขามดแดง
แม่นครับ เปียกไหมน่ะ ผมจะลงน้ำอยู่แล้วไง มันจะไปเอาผักบุ้งขึ้นใช่ไหม เน้นใส่ชีวิตครับมึง พื้นที่เน้นใส่ชีวิต
ใช้ชีวิต ไอ้ หุบเขา
แม่นครับ
ครอบครัวใหญ่ๆก็มาพัก คนละหลังไปเลยเนาะ1 2 3 4 4หลัง
ก็นอนได้หลังนี่เด็กเต็มที่3คน
ครับ 3
ทางนั้นได้5คน
ครับนู่น5
แม่นครับ
หลังนี้ด้วย
นี่ก็หาเพื่อน
5
อันนุ่งก็ได้หาเพื่อน
ครับแล้วก็กางเต็นท์ตรงนี้
แม่นครับผม
เพิ่มโอ้โหเป็นจุด เช็คอินจุด นัด meeting
แม่นครับ
<laughs> เล่นน้ำ ตรงนี้ก็ครัวห้องครัว
แม่นครับ
เดี๋ยวอาจารย์ยางไปหมดเดี๋ยวไปเบิ่งธงหน้าอาจารย์ ปลูกข้าวเลี้ยงปลา
แม่นครับ ให้ประดับสวยๆไม่ได้เน้นเก็บเกี่ยว เอาหนูจะอุ้มน้องไว้ทำไมหนูก็เอาน้องปล่อยสิ ฮะ มันกลัวแล้วนะ ดูหน้ามันสิ หนูเอาขึ้นดีๆนะ เอาขึ้นให้สะอาด
<laughs> ร้อนก็ลงเล่นน้ำ
อันนี้ก็มันอาจจะกระโดดมักกระโดดที่กัน เล่นกันสองสามคนก็มานี่นะ
นี่เป็นทุ่งนา
แม่นครับ
เล็กๆครับ
สำหรับ จัดรีวิวฉากที่สวยถ่ายรูป
มีต้นกันเกลา
แม่นครับมีกันเก่า อันนั้นต้นมหาโชค
ม
อันนั้นต้นลำดวน
หาโชค นี่ดำดวน
นั่นเป็น จำปีจีน อันนั้นเป็นต้น อัน สมัง
อ๋อมั่งมี
มั่งมี
มั่งมี
แมน จะเป็นไงกฤษณาแล้วก็ที่ต้นพิกุล
ครับ
แล้วก็บัวสวรรค์ เนี่ยครับต้นจานสองต้นนี้ไงนี่
ล่มเลย
จะเป็นโฮมบักดีเลย
ต้นจานนี่เดียวผมก็มักปลูกต้นแบบเนี้ยต้นจานมันห่มมันดี
ฟอร์มมันก็สวยนะ
ครับ